ในการตรวจค้นเนี่ยเพราะมันไปเจอพยานหลักฐานค่ะว่าทางสยามแมคโครได้มีการซื้อชิ้นส่วนสุกรแช่แข็งจากบริษัท Wealthy and Healthy Food จำกัด ซึ่งนี่คือบริษัทของพ่อลูก
พูดง่ายๆก็คือ Wealthy and Healthy เนี่ยเป็นซัพพลายเออร์ของแมคโคร
ค่ะ
แมคโครเนี่ยไปซื้อหมูจากเขา
จากเขาเป็นคู่ค้ากันมา
เป็นคู่ค้ากันมานะคะแล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายเกือบ
ยาวนานแล้ว
400 ล้านบาทเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
มาดูคำชี้แจงของคุณสิริพรเดชสิงห์ค่ะท่านเป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการสื่อสารองค์กรของสยามแมคโครจำกัดมหาชนนะคะ
ค่ะ
พูดไว้แบบนี้
ค่ะบอกว่าบริษัทที่ตกเป็นผู้ต้องหานั้นเนี่ยเคยเป็นคู่ค้ากันมาหลายปีทำการสั่งซื้อทั้งเนื้อหมูปลาแล้วก็อาหารทะเลคือช่วงแรกๆเนี่ยจะเป็นปลาเป็นอาหารทะเลแล้วก็ผันมาเป็นเนื้อหมูและช่วงเพิ่งจะก่อนหน้าที่จะมีปัญหาเนี่ยค่ะได้มีเรื่องของตับหมูเข้ามาด้วยได้มีการตรวจสอบคุณภาพสินค้านะคะในช่วงกลางปี 65 แล้วก็เห็นว่าไม่ได้ตามเกณฑ์ประกันคุณภาพจึงยกเลิกการสั่งซื้อทั้งเนื้อหมูแล้วก็ตับหมูจากบริษัทผู้ต้องหาไปแล้วเรียบร้อยตั้งแต่กลางปีที่แล้วค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ทาง DSI ได้มีการเข้าไปตรวจค้นที่แมคโครนะคะก็ต้องบอกว่านี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหมูเถื่อนสะเทือนถึงแมคโครค่ะในภาพของการเมืองก็มีเพราะว่าทาง
ใช่ ใช่
เนชั่นเก็บตกจากเนชั่นรายงานคุณผู้ชมไปแล้วดิฉันก็นั่งดูอยู่เหมือนกันบอกว่า หมูเถื่อนเนี่ยมันมีเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีอิทธิพลอยู่ในเฉพาะภาคกลางแต่ว่าขณะเดียวกันทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าบริษัทที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันซึ่งเมื่อวานเนี่ยทางแมคโครได้มีการออกมาแถลงข่าวมาดูในรายละเอียดก่อน
ค่ะ ใช่ ค่ะก็ร่วมกันนะคะตั้งโต๊ะแถลงข่าวร่วมกันทั้งแมคโครแล้วก็ฝั่ง DSI เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยได้นำหมายค้นค่ะเข้าไปตรวจค้นแมคโครสำนักงานใหญ่นะคะก็คือบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน ซึ่งในการตรวจค้นเนี่ยเพราะมันไปเจอพยานหลักฐานค่ะว่าทางสยามแมคโครได้มีการซื้อชิ้นส่วนสุกรแช่แข็งจากบริษัท Wealthy and Healthy Food จำกัดซึ่งนี่คือบริษัท
พูดง่ายๆก็คือ
ของพ่อลูก
Wealthy and Healthy เนี่ยเป็นซัพพลายเออร์ของแมคโคร
ค่ะ
แมคโครเนี่ยไปซื้อหมูจากเขา
จากเขาเป็นคู่ค้ากันมา
เป็นคู่ค้ากันมานะคะแล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายเกือบ
ยาวนานและ
400 ล้านบาทเลยทีเดียว
ค่ะ
รายการซื้อขายทั้งหมด 118 รายการ
ก็ขอตรวจสอบเอกสาร
คือก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสร้างความเสียหายให้กับทางแมคโครไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เพราะฉะนั้นทางแมคโครก็เลยต้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันมาดูนะคะเรื่องเอกสารหลักฐานพยานต่างๆที่ทาง DSI มีเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะว่ามันไม่ใช่หมายถึงว่าแมคโครไม่ได้ปฏิเสธ
ค่ะ ซื้อจริง
ยอมรับแต่ซื้อจริงแล้วก็พูดว่าใบอนุญาตเนี่ยพอตรวจสอบแล้วเนี่ยมันถูกต้องไง
ใช่เป็นการซื้อขายอย่างเปิดเผยค่ะเอกสารหลักฐานถูกต้องแต่ทีนี้ต้องมีการไปรายงานรายละเอียดอีกนะคะ118 รายการที่ซื้อขายกับ Wealthy and Healthy Food จำกัดเนี่ยมูลค่ากว่า399 ล้านบาทอันนี้ส่วนที่ 1 และส่วนที่
ค่ะ
2 ค่ะรายการเอกสารซื้อขายสินค้าแช่แข็งกับ ร้านอื่นเขายังไม่ให้ชื่อมาให้เป็นว่ารายหนึ่งอยู่ตรงนี้มีอีก34 รายการมูลค่ารวมกว่า 397 ล้านบาทนะคะ
สรุปก็คือว่ามีอยู่2ล็อตถูกไหม ล็อตนี้ล็อตแรก
อันนี้ตรงๆเป็นผู้ต้องหาไปแล้ว
ส่วนอันนี้ยังไม่ได้ยืนยันแต่ก็
เดี๋ยวคงต้องไปไล่ดู
กลิ่นไม่ค่อยดีเหมือนกัน
แล้วก็
พูดง่ายๆอ่ะดูรายละเอียดนะคะ
ขอดูรายละเอียดหน่อย ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
รวมรายการชี้แจงทั้งหมดนะคะ152รายการแล้วก็มีมูลค่าที่มากถึง797 ล้านบาทด้วยกัน
ล้านบาท DSI บอกว่าเอกสารยืนยันการซื้อขาย100 กว่ารายการกับทาง Healthy Wealthy นั้นเนี่ยนะคะต้องการให้ส่งภายใน1 เดือนแต่เข้าใจแหละบางรายการเอกสารอาจจะนานกว่านั้นหน่อยเพราะเอกสารเยอะจริงๆค่ะนี่คือสิ่งที่ต้องส่งให้ DSI ตรวจสอบคู่ค้าย้อนกลับนะคะมีอะไรกันบ้าง9รายการด้วยกันเลยเสนอขายแคตตาล็อกอะไรต่อมีอะไรใบตราสั่งซื้อใบแจ้งเรือว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ใบสั่งปล่อยสินค้าบรรจุหีบห่อสั่งซื้อสินค้าราคาซื้อขายใบตู้บรรจุสินค้าอันนี้คือรายการที่จะต้องชี้แจงต่อมาค่ะสินค้าที่เป็นประเภทซากสัตว์ทั้งหมดนะคะที่แมคโครได้มีการไปซื้อไม่ลงรายละเอียดก็แล้วกันแต่ให้เห็นว่าเฉพาะตรงนี้เนี่ย5ยังไม่หมดนะคะ11รายการใบอนุญาตทั้งหมดนี้ต่อการสั่งซื้อในแต่ละประเภทซากสัตว์แช่แข็งใบตรวจโรคอะไรต่อมีอะไร
ซึ่งทางแมคโครเขาก็ยืนยันว่าเขาตรวจสอบอย่างเต็มที่
ถูกต้อง
แล้วก็ดูทุกอย่างเนี่ยคือถูกต้องทั้งหมดแต่ว่าคู่ค้าเนี่ยจะไปเอามาจากไหนเนี่ยมันก็ยากจริงๆนะ
ใช่ ใช
ทีนี้ก็มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยแมคโคร
่
CP เนี่ยเป็นผู้ที่ทำปศุสัตว์ใหญ่มากนะในประเทศไทยทำไมต้องไปเอาชิ้นส่วนหมูอะไรมาจากต่างประเทศ
ค่ะ
เขาบอกว่าคือปริมาณการบริโภคในประเทศเนี่ยบางช่วง มันไม่เพียงพอจริงๆเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศนำเข้ามาแล้วตรวจสอบขั้นตอนต่างๆที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาดูคำชี้แจงของคุณสิริพรเดชสิงห์ค่ะท่านเป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการสื่อสารองค์กรของสยามแมคโครจำกัดมหาชนนะคะ
ค่ะ
พูดไว้แบบนี้
ค่ะบอกว่าบริษัทที่ตกเป็นผู้ต้องหานั้นเนี่ยเคยเป็นคู่ค้ากันมาหลายปีทำการสั่งซื้อทั้งเนื้อหมูปลาแล้วก็อาหารทะเลคือช่วงแรกๆเนี่ยจะเป็นปลาเป็นอาหารทะเลแล้วก็
อืม
ผันมาเป็นเนื้อหมูและช่วงเพิ่งจะก่อนหน้าที่จะมีปัญหาเนี่ยค่ะได้มีเรื่องของตับหมูเข้ามาด้วยและทางแมคโครเนี่ยคือการหาสินค้าในประเทศขาดแคลนพอดีความต้องการซื้อมันมากบริษัทนี้มาเสนอขายตับหมูก็ตรวจสอบแล้วเนี่ยได้คุณภาพถูกต้องก็เลยมีการสั่งซื้อกันเข้ามาแต่ปรากฏว่าได้มีการตรวจสอบคุณภาพสินค้านะคะในช่วงกลางปี
อืม อืม
65 แล้วก็เห็นว่าไม่ได้ตามเกณฑ์ประกันคุณภาพจึงยกเลิกการสั่งซื้อทั้งเนื้อหมูแล้วก็ตับหมูจากบริษัทผู้ต้องหาไปแล้วเรียบร้อยตั้งแต่กลางปีที่แล้วค่ะ
นี่ก็คือว่าเรื่องนี้คือเกิดมาทีหลังไงคือเขายกเลิกก่อน
ค่ะ
แล้วก็ทาง DSI ถึงจะไปตรวจสอบเจอนะคะ
อืม
อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะน่าสนใจเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาแมคโครเนี่ยได้มีการเปลี่ยนในเรื่องของโครงสร้างกระทบไม่น้อยนะคะแล้วก็กระทบโดยตรงกับทาง แม็คโครโดยแม็คโครเนี่ยยังคงเป็นชื่อทางการค้าแต่ชื่อบริษัทจริงๆเนี่ยคือชื่อบริษัท
ค่ะ
CP Extra
จำกัดมหาชน
ซึ่งคนที่ถือหุ้นใหญ่นั้นก็คือทาง CP แล้วก็เป็น CP ธุรกิจแมคโครเนี่ยนะคะเนี่ยคุณผู้ชมในเรื่องของรายละเอียด
ใช่ค่ะ
CPO เนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของแมคโครด้วย
ใช่ ในปี 56
ก็ ปฏิเสธไม่ได้ว่ากระทบ กับเรื่องของความน่าเชื่อถือก็ต้องแก้ข่าวกันไปต้องขยันพูดอะค่ะในงานนี้นะคะอย่าง
ค่ะ
Wealthy and Healthy Food เนี่ยนะคะเป็นผู้ที่ทำธุรกิจนำเข้าส่งออกเนื้อสุกรชำแหละต่างๆจริงๆว่าดิฉันก็ไม่ได้ขายแมคโครที่เดียวไหม
นี่บริษัทผู้ต้องหานี่แหละ ใช่ค่ะกระจายไปหลายที่
ก็คือน่าจะต้องไปขายที่อื่นด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ ซึ่งนี่คือทั้งหมดที่จะต้องมีการขยายผลนะคะและขอย้ำสุดท้ายแล้วกันเพราะรอดูนอกจากบริษัทรับซื้อต่อไปแล้วทั้งในเรื่องของนายทุนห้องเย็นชิปปิ้ง
ค่ะ
ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะเคยได้ย้ำเอาไว้ขอตรงนี้อันนี้รอดู เรื่องห้องเย็นเป็นเรื่องของปลายทางต้นทางคือด่านต่างๆที่นำเข้ามาตอนนี้กระทรวงเกษตรตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงมาจัดการเพิ่มเติมแล้วเพราะฉะนั้นขอเตือนไปยังข้าราชการในแต่ละอำเภอทั่วประเทศอย่าพลาดหากพลาดอนาคตราชการอาจจะดับได้13 พฤศจิกายน 66 ที่ฉันรอตรงนี้
มันต้องมีคนรู้เห็นแหละนะแล้วก็ในการสอบสวนของ
ในการชี้ ใช่
DSI เนี่ยก็มีข้าราชการนั้นเกี่ยวข้องด้วย
ใช่